เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นโอกาสของคุณลูกค้าแล้ว น้องจ๊ะจ๋าเอารถ พี่สีขาว2คันนี้นะคะอวบๆนะคะ มารีวิวให้ FC ทุกคนได้ชมกับใครที่อยากได้รถกระบะเกรด A มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ วันนี้ก็น้องจ๊ะจ๋ามาให้ 2 คันเลย เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ที่สปายังไม่ได้ 100%แต่ว่าน้องจ๊ะจ๋ามารีวิวให้ดูก่อนใครนะคะวันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว 2.4 e Plus แล้วก็ตัว 2.4 ธรรมดา ซึ่งทำไมน้องจ๋าเอา 2 คันนี้มาเปรียบเทียบกันทั้งที่มันคนละรุ่นแล้วก็คนละราคา แต่ว่ามันปีเดียวกันค่ะลูกค้า น้องจ๋าก็เลยมัดหัวรวบหางนะคะ มัดไว้ในคลิปเดียวกันเลยวันนี้เพื่อความ รวดเร็วทันใจให้ลูกค้านะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องจ๋าเริ่มจากตัวคัน revo นี่เลยนะคะ ของด้านซ้ายมือเนาะของน้องจ๋าเป็นด้านขวามือของลูกค้า คันนี้เป็นตัว 2.4 e Plus นะคะ ปี 2018 นะคะ FC ไมล์ 83,000 ค่ะคันนี้ ซึ่งราคาดีมากนะคะ ราคาแค่ 549,000 บาท ได้ตัว 2.4 e Plus ซึ่งถามว่าตัว 2.4 e Plus เนี่ยต่างกันกับตัว 2.4 e ธรรมดาเยอะไหมจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าไม่ได้เยอะนะคะ ก็แค่ไฟโคมหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็กล้องถอยเท่านั้นเองที่ต่างกันนะคะ ทุกอย่าง ที่เหลือนั้นก็คือเหมือนกันหมดนะคะ แต่ตัว 2.4 e ธรรมดาเดี๋ยวจะได้หลังคาด้วยนี่นะคะ มาให้ลูกค้าวิเคราะห์ว่าเลือกเลยว่าจะเอาคันไหนดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนี้คันนี้กันต่อนะคะ คันนี้ได้ปี 2018 ราคา 549,000 บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่ 83,000 กิโลเมตรนะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ เหลี่ยมสันกระโปรงเดิม เคปกระโปรงเดิมๆนะคะ แบบนี้สภาพสวยๆนะคะ โคมไฟใสกริบหล่อๆนะคะ เหมือนตาเหี่ยวเนาะถ้าดูแล้วนะคะ โดยรายละเอียดรถโดยรวมนะคะ คันนี้เนี่ย มาจากจังหวัดนครราชสีมา เราโอนย้ายทะเบียนมาเป็นกรุงเทพ ราคาดีไม่น้อยด้วยนะคะ สีขาวหายากรีบสนใจ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะอ่ะส่วนในส่วนของตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็ก4ล้อนะคะ ล้อแม็กสกรู6รู ดอกยางเนี่ยติดกับตัวรถมาเลย 83,000 กิโล เดี๋ยวน้องก็จะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ สภาพเดิมๆสวยๆ ใต้เบ้าโช้คแคสซีสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ กันสาดติดให้ครบนะคะ ฟิล์มเสีย นี่ ฟิล์มเสียไหมนะถ้าฟิล์มไม่เสียนะคะ ถ้าฟิล์มเสียน้องจ๋าเปลี่ยนให้นะ ถ้าฟิล์มเสียน้องจ๋าเปลี่ยนให้ แต่ถ้ามันไม่เสียเราก็ไปใช้ก่อนนะคะ ที่เปิดโครเมียมสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะ บันไดทางขึ้นไม่มีการเบียดใด ๆ เลย แล้วก็รวมมาถึงตัวด้านข้างนะคะ ตัวใต้แคสซีเดิมนะคะ แคสซีตรงเลขตัวถังไม่มีการแก้ไขดัดแปลงหรือปรับเปลี่ยนนะ นี่คือความเดิมของตัวรถที่น้องจ๊ะจ๋านำเสนอให้ FC นะคะ สติกเกอร์ด้านข้าง Prerunner นะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าติดให้นะคะ อันนี้เพราะว่าทำไมจ๊ะจ๋าถึงเรียกว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพ 100% เพราะว่านี่ไงนะคะขาดสติกเกอร์นะคะ ส่วนกันชนด้านหลังนะคะก็ ยังไม่มีรอยบุบนะ ยังสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีกล้องถอยนะคะของตัว 2.4 e Plus มาซ่อนอยู่ตรงที่เปิดฝาท้ายนั่นเอง liner นะคะ สภาพ liner น้องจ๊ะจ๋าให้ไป 90%แล้วกันเนาะ เพราะว่าสภาพไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะคะ แสดงว่าคันนี้ไม่ได้บรรทุกงานหนักแน่นอนนะนี่นะคะ คุ้มแน่นอนค่ะ ลูกค้าในราคา 549,000 บาทนะ อ่ะในส่วนของตัว สะโพกซ้ายนะคะ ตัวน็อตรายละเอียดตัวน็อตเดิมไม่มีการแก้ไขถอดเก็บสายไฟและสภาพเดิมนะคะ ลูกค้ามาดูเลยนะคะ ถ้ามองหาความคุ้มค่าอยากได้รถ 4 ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานราคาดีๆ ไมล์น้อยๆนะคะ แล้วแต่ตัว e พัทด้วยนะ สภาพเดิมๆ สวยๆนะคะ สวยๆ เดิมๆ จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแคสซีด้านฝั่งซ้าย แล้วเข้าไปดูในตัวห้องเก๋งกันเนาะ แคสซีฝั่งซ้ายนะคะ นี่สภาพไม่มีการแก้ไขดัดแปลงหรือดัดเปลี่ยนนะคะ เดิมๆนะคะ ดอกยางหน้ายางเดี๋ยวเราจ๋าดูแลให้ภาษีพรบนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คนไหนที่ซื้อรถจากน้องจ๋าไปก็คือเอาไปใช้งานได้เลยนะ นี่ตัวเบาะด้านหลังนะคะ เช่นกันนะคะ สภาพเดิมสมบูรณ์แบบไม่ขาดไม่หลุดไม่ลุ่ยนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะรถหน่วยงานใช้งานน้อยด้านหลังนะคะ ตัวน็อตคานเสาบีนะคะ ตัวท่อเก็บสายไฟนะ เดิมนะคะ แผงประตูสะอาดสะอ้านไม่ขาดไม่ชำรุดนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะมีการสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าถ้ารีวิวแล้วมันอาจจะมีคราบฟงคราบฝุ่นคราบเปื้อนคราบเปื้อนนิดๆหน่อยๆมันทำความสะอาดได้ แต่วันนี้น้องจ๋ามารีวิวให้ดูโครงสร้างดูความเดิมของตัวรถนะคะ ขนาดยังไม่ได้สปา100%น้องจ๋าก็มา present นำเสนอให้ลูกค้าได้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางเลือกได้ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าดูเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยนะคะ สอดคล้องกับเลขไมล์80,000นะคะ ไม่ได้ย้อนแย้งกับข้อมูลที่น้องจ๋าแจ้งไปเลยนะคะคอนโซลเกียร์สภาพเดิมนะคะ ไม่ชำรุดไม่แตกไม่หักใช้งานได้ปกติ ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ แล้วก็ตัว แอร์นะคะ หน้าจอนะคะ ยังไม่มี Navigator นะคะ มีกล้องถอยหลังเนาะเชื่อมต่อบลูทูธนะ เป็นระบบสัมผัสนะคะสำหรับหน้าจอให้ลูกค้าดูความใหม่เนาะความใหม่เนี่ยดูจากคอนโซลแผงด้านหน้าตรงพลาสติกสีดำแล้วก็ตัวช่องแอร์นะคะ ตรงนี้ก็คือสภาพค่อนข้างดีเลยนะ F4 พวงมาลัย multifunction นะคะ สภาพพวงมาลัยสอดคล้องกับเลขไมล์นะคะ สภาพไม่ช้ำตัวเบาะเนี่ยจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ ตัวตะเข็บนะคะ ลูกค้าเนี่ยดูได้เลยตะเข็บเดิมๆสวยๆถ้ารถหน่วยงานเนี่ย <coughs> ข้อดีเลยนะคะ FC ก็คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและเขาจะมีการตรวจสอบเช็คระยะประวัติศูนย์ตลอดนะแล้วก็ที่เพชรยนต์เนี่ยอยากให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจในการคัดรถเขาเลือกสรรมาให้ลูกค้าแล้วเป็นอย่างดีนะแล้วก็ในส่วนของเรื่องจัดไฟแนนซ์หรืออะไรต่างๆ หรือจะซื้อสดเนี่ยลูกค้าก็เข้ามาคุยรายละเอียด หรือโทรถามน้องจ๊ะจ๋าเป็นเคส by เคสได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ อยากรู้นะคะ ปัญหาเรื่องเครดิตตัวเอง หรือว่าเรื่องการงวดผ่อนนะคะ ว่าคันนี้มันดาวยังไงยังฟรีดาวน์เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะถ้าคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,400 บาทนะคะ ตลอดอายุสัญญา 84 งวด ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคะ FC ผ่อนไม่ถึงหมื่น แต่ลูกค้าเนี่ยได้รถเกรด A มือ 2 เกียร์ Auto ยกสูง 4 ประตูไปใช้แบบสบายใจได้เลยนะคะ นี่คือความคุ้มค่านะคะโตโยต้าเนี่ยมันทนอยู่แล้วลูกค้าเอาไปใช้งานยาวๆได้เลย โดยเฉพาะน้องจ๊ะจ๋านะคะ ก็เป็นครอบครัวโตโยต้าเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแบรนด์อื่นไม่ดีนะ ดีแต่ว่าไม่มีเงินซื้อนะ <laughs> ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ใช้โตโยต้าน้องจ๊ะจ๋าก็ใช้โตโยต้าเช่นกันนะคะ ก็คือเป็นคนที่รีวิวจากการใช้งานเอง แต่ถ้าคันไหนที่น้องจ๋ารีวิวถึงไม่ได้ใช้งานเอง แต่น้องจ๋าก็มีการ test ขับนะคะ ทดลองก่อนนะคะ แล้วก็มาดูสภาพก่อนก่อนที่จะมอบสิ่งดีๆต่อให้ลูกค้าแล้วก็ FC ของน้องจ๋าเนี่ยบอกตรงเลยน้องจ๋าบริการด้วยความจริงใจจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์คันนี้กันนะคะ ว่าสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะคะ ค่ะมาดูเครื่องยนต์นะคะคานเดิมเหมือนเดิมค่ะนะคะ ทุกคันคานจ๊ะจ๋าต้องเดิม ถ้าคันไหนคานไม่สวยไม่เดิมหรือสภาพแบบนั้นนะคะ มันจะไม่มีให้จ๊ะจ๋ารีวิว เพราะว่าเราไม่เอาเข้ามานะนี่คานแท้คานเดิม ตัวแผ่นเพจเดิมนะคะน็อตฝากระโปรงคันนี้มีการถอดเก็บงานรายละเอียดมาบ้างนะคะจ๊ะจ๋าไม่โกหกนะก็สมกับราคาของเขานะคะ 499 แต่เรื่องโครงสร้างบอดี้เดิมแน่นอนนี่นะคะ ตัวเครื่องยนต์ตัวน็อตท่อเก็บสายไฟ แบตเตอรี่นะคะเพิ่งเปลี่ยนนะเดือน 5 เพิ่งเปลี่ยนเดือน 5 ปีนี้เองนะเพิ่งเปลี่ยนมาเดือน 5 วันที่ 20 เพิ่งเปลี่ยนได้ 4-5 วันที่แล้วนี่เองนะแบตเตอรี่คันนี้เครื่องยนต์แห้งเดิมนะคะคันนี้เหมาะนะคะกับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องไมล์แล้วก็เน้นราคาถูกคันนี้ผ่อนไม่ถึงหมื่นผ่อนอยู่ที่ 8 9,000 ไม่ถึงไม่เกิน 9,000 คันนี้นะคะผ่อนไม่เกิน 9,000 แน่นอนฟรีดาวน์นี่คันนี้นะสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ มา test ขับได้นะคะ เห็นคันนี้ 2 คันนี้ชอบคันไหน คอมเมนต์กันมาพูดคุยกัน มาดูรถตัวจริงนะคะ ให้น้องอาจ๋าช่วยวิเคราะห์เรื่องเครดิต หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดยังไงจะดาวน์จะฟรีดาวน์คุยกันได้ทุกเงื่อนไขนะคะ เรื่องคุณภาพรถมีสวยๆให้เลือก ต้องรีบตัดสินใจโทรเข้ามานะคะ ถ้าอนุมัติไวสุดนะคะ พูดถึงว่าก็ 2 ชั่วโมงรับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะน้องจ๋าขอเวลาสปาล้างทำความสะอาดเบิกภาษีพรบให้ภายใน 2 ชั่วโมงลูกค้าขับกลับบ้านได้เลยสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีๆนะคะ พนักงานโคสรารี่อย่างนี้นะคะ เอารถขับกลับภายในวันได้นะคะ ซื้อรถง่ายนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ทุกอาชีพซื้อกับน้องจ๋าได้ทุกอาชีพนะคะ น้องจ๋าช่วยทุกคันดันสุดเคสทุกเคสเลยนะคะสำหรับเคสไหนไปยากๆคิดว่าไปไม่ได้น้องจ๋าก็ทำมาแล้วเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ